เป็นไร หืม อิจฉา อิจฉาเหรอ อืม คิคุจัง คิคุ คุจ๋า หืม อิจฉาแม่เล่นพี่อิจฉา หืม คิคุจัง โอ้พี่ลีลู พี่บูด้วย <laughs> อืม ลีลู ไอ้ยังไงอืม มาแล้วไอ้ขี้อิจฉาทั้งสอง อืม เนี่ย อืม